สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วเนาะครับเนาะ มาเปิดคลิปยามมืดครับพาออกมาหายามเบ็ดครับ หาเหยื่อยากครับเลยได้เหยื่อตอน ทุ่มหนึ่งครับเขาเจ้ามาส่งจิ้งหรีดทุ่มหนึ่งก็เลยมาใส่ไว้ ใส่เบ็ดแล้วประมาณทุ่มครึ่ง ครับก็เลยตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มครับออกมายามเบ็ดเบิ่ง มันสิคือบ่ ทดลองเหยื่อจิ้งหรีดครับ มันก็บ่ทันได้ฮอดยามใส่ปานใดดอกแต่ว่าอยู่ในคลิปช่องอื่นเขาเจ้าใส่แล้วผมก็เลยมาลองเบิ่งเทิงหาซื้อฮวกบ่ได้ มื้อนี้มาคนเดียวครับทีมงานบ่ได้ออกมานำ แต่ว่ามีอ้ายเพิ่นหนึ่งเพิ่นอยู่ เพิ่นมายามเหยื่อเอ่อเบ็ดเหยื่อฮวกเพิ่น มาใส่ทีหลังเพิ่นครับ ไปครับไปลุ้นนำกัน หลังแรก ใส่ไว้มุมนี้แหละครับ ย่างไปลองหันเห็นเบ็ดเอา อ้ายเพิ่นมาตอนใดเนาะ เป็นไงครับหมานอยู่วะ วาย ปลาค่อน้อย ห่วย นี่ครับเหยื่อจิ้งหรีด แต่ว่ามันหล่อนง่ายครับจิ้งหรีด นั่นครับเบ็ดหล่อน เดี๋ยว เปลี่ยนเหยื่อดีครับไปลุ้นนำกันต่อครับ ถ่ายเหยื่อเพิ่งเสร็จ ขามมาอีกฝั่งหนึ่งละ โอ้ เหยื่อจิ้งหรีดนี่คือบ่น้อคือบ่หล่อน มิดซีรีอยู่แท้ ผมว่าในทีมงานพรานเอ็มเพิ่นไปเพิ่นได้อยู่ครับไปเห็นกันอยู่มื้อเช้านี่ ผมขับรถออกมาเพราะว่าเพิ่นพยายามเบ็ดมาพอดี ปลาประมาณโลกว่า ลอยไปผู้เดียว บ่หล่อนครับ บ่หล่อนเลย ห่วย แม่นบ่น้อเหยื่อจิ้งหรีดเนาะ คือบ่น้อ เอ๊ ว่ามันใส่ไว้นี่บ่แม่นบ่ หลงหม้องแล้วครับมาใส่ค่ำหลาย ดึกหลายก็ได้ โอ้อยู่ที่ หล่อนครับ เดี๋ยว กลับมาเปลี่ยนเหยื่อย่างไปเบิ่ง ทางนี้กัน ใส่ไปตรงน้ำไหล หล่อนครับ บ่ถือ เอ้าเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับบัดนี้ คือบ่น้อเหยื่อจิ้งหรีดนี่เนาะ ทันได้ฮอดยามมันเบิ่งหลังนี้ครับบัดนี้ เบ็ดจมน้ำเลย อิหยังมากินโอ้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  ดิ้นอยู่เว้ย ปลาค่อน้อย โอ้ย ค่อน้อย อ่ นี่ครับตัวแรกโอ้เขากินเลิกแท้ คอน้อยตัวแรกของคืนนี้ครับ มาครับยำไม่ได้สักพักละ หลังนี้ มีการตีงึบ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  มีอาการครับป่าอีหยัง เห็นหัวนะ คอครับคอ คอใส่ปนเนาะ เอ๊บ ตัวที่สองครับ คอ เข้าของกัน เรียบร้อย อย่ามาใกล้เสร็จแล้วล่ะครับหลังนี้เนี่ย จิ้งหรีด ทำงานบ่ เบ็ดก็ยังส่งเป็นนอนๆน่ะนะ ติดลงไปในน้ำ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โอ้โอ้ ขอหน่อยครับ ขอหน่อยใส่ปนเนี่ย ตัวที่สามครับ อืม พอได้ปนอยู่บ่จิ้งหรีดกันเลย ใส่พ่อปนนี่ครับพี่ ถือว่าหมานอยู่ดอกสามตัวเบ็ด ยี่สิบห้าหลัง เก็บกัน เดี๋ยวมาสรุปผลงานยามเบ็ดรอบแรก
โอ้ คือหยาแท้
กับไอ้ทีมงานเพิ่นเพิ่นเพิ่นหมานอยู่มาใส่เบิ่งถุงถุงก่อนเบิ่งถุงก่อน
โอ้ไม่ธรรมดาเลยครับ
ทีมงานหมานวันศิลป์
เต็มเนียงขนาดนี้
มาใส่เบ็ดพอกัน เลาะนั่นว่ามันลอยมาคักหรือไผก็ได้ มาพ้อเบ็ดกันเสืออยู่ เนี่ยจิ้งหรีดครับ รอบแรก ปลา แกงหนึ่ง นี่ปลาคอหน่อยครับปนหนึ่งเอา ถือว่าผ่านอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบสองจะเป็นตอนเช้าไปเลยครับเพราะว่า อาจจะออกมายามอีกบ่ได้ ดูเบิ่งจากลักษณะแล้วบ่สบาย อาจจะเป็นมื้อเช้านะครับเนาะ มาครับบัดนี้ ฮอดเวลามากู้เบ็ดแล้วตอนนี้ก็เวลา ตีห้าครับ ออกมาแต่เช้าเพราะว่ามื้อนี้ไป เฮ็ดงานแต่เช้านะครับก็เลยต้องมากู้เบ็ดแต่เช้า <coughs> ฟ้ายังบ่ทันได้แจ้งปานใดอยู่ครับตีห้า มืดอยู่เมื่อคืนก็ฝนตกครับ ยามเบ็ดรอบเดียวรู้สึกว่าเจ้าของบ่ค่อยสบาย ก็เลยยามแค่รอบเดียวพอเลย ไอ้ ได้ปลาไปสามตัวครับเมื่อคืนนี้ ปลาข่อน้อย เป็นไซป่นนี่ เหยื่อจิ้งหรีดครับก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกครับ มาลองเบิ่งเหยื่อจิ้งหรีดเหยื่อใหม่ <coughs> ที่จริงแล้วก็ยังบ่ทันได้ฮอดยามปานใดดอกครับ ก็ช่วงเดือนตุลาพู้นล่ะจั่งสิแม่นอีหลีก็ได้ หลังแรกบ่ถูกครับ หล่อนอยู่เบิดมื้อเบิดคืนครับหลังนี้ ปลาน้อยมากัดมาตอดมัน <coughs> เอ้ย นี่น้อเช้านี้ คือบ่ล่ะ ฝั่งทางนี้ก็เมื่อคืนก็บ่ถูกเลยครับ มาซ้ำหมายเก่าที่แบบ รอบนั้นฝั่งนี้ได้หลายโตเดะ ปลาได้ปลาเป็นโลพู้นครับฝั่งนี้ แต่มาเทื่อนี้ปลามันอยากน้อยลงแล้ว เพราะว่าคนมาใส่หลายครับ ซ้ำหมายเก่าก็บ่ค่อยถูกปานใด ทางนี้ก็ร่อน โอเคครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ด โอเคครับ ฝั่งนั้นบ่ถูกครับ มีเบ็ดสองหลัง เพราะว่าผมออกมา มาใส่ <coughs> มันมีเบ็ดอ้ายเพิ่นอยู่ก็เลยได้ใส่ฝั่งนั้นแค่สองหลังครับ ข้ามหนทางมา ลุ้นเบิ่งปลาฝั่งนี้กัน เมื่อวานนี้ได้สามตัวครับ เมื่อคืนนี้ซั้นดอก ได้สามตัวฝั่งนี้ เช้านี้สิมีปลาบ่ ลุ้นนำกันครับ เสียงปลาสวบดีดีอยู่ไร่พี้ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่เบ็ดแล้ว น้ำมันน้อย <coughs> มันคือบ่ล่ะครับเช้านี้ คือเป็นมิดมิด เงียบเงียบ อืม บ่ถูกครับ หลังนี้บ่ถูก ข้ามฝั่งมาก็ยังบ่หมานอยู่ จักใส่ไว้ไสแหน่ ตอนเช้ามาก็บ่ค่อยเห็นเบ็ด เอ้า คือใส่ห่างกันคักแท้น้อ ใส่ไว้ไสน้อ รึเสียบ เสียบบ่ค่อยแน่นกับใส่เหยื่อจิ้งหรีด นี่ครับหลังหนึ่ง บ่ถูก ฮ้วย อยู่บ่น้อครับบัดนี้ น้ำบกหลายนะ เอ้ อยู่ไสล่ะเบ็ดบัดนี้ อ๋อนี่ อื้อ หลังนี้มีอาการแล้วครับ หลังนี้มีอาการแล้ว เหยื่อจิ้งหรีดทำงานนะครับเช้านี้ อึ๊บ ปลาอิหยัง ปลาข่อครับ ไซส์เดียวกันกับเมื่อคืนเลย ไซส์ป่น มาแล้วครับ ตัวแรกของเช้านี้ ปลาข่อน้อย ไซส์ป่นเลย ตัวแรกของเช้านี้ครับ ปลาข่อ ไซส์ป่นเลย ว่ามันสิบ่หมานแหละ ไซส์เดียวกันกับเมื่อคืนนี้เลยครับ โอเค ต่อครับไปต่อ ถัดมาอีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้เบ็ดหายครับ เสียบไว้นี่ พี้ ถอนมาพี้ ถอนเบ็ดไปอยู่ในไร่นาพี้ อยู่บ่ล่ะปลา เอ้ นี่แหละครับ ผมว่ามันเสียบบ่แน่น นี่ครับ ตอนนั้นใส่ไว้นี่ เหลียวมาให้แหน่พี้ คันเบ็ดอยู่พี้ โอ้ หลุดครับ ถอนเบ็ดมาหลุดซ้ำ บ่อยู่ โอ้ เสียดาย ไปต่อครับ ปลาถอนเบ็ด แต่บ่ถูกครับเมื่อกี้นี่ บ่แม่นบ่ถูกมันหลุดคือ ถอนเบ็ดไปก็หลุด หลังต่อไปครับ หลังนี้ก็ร่อนครับ อึ๊บ หลังนี้บ่ร่อนครับ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ ต่อครับ เหยื่อบ่เบิด แต่ว่าหลังนี้ทรงเป็น กอข้าวมุ่นมุ่น กอหญ้ามุ่นมุ่น ปลา อีปลา โอ้ ปลาข่อน้อยคือกันนะครับ แต่ว่าเกี่ยว คือเกี่ยวกอข้าวเพิ่นแท้ กอข้าวเพิ่นขาดแล้ว เดี๋ยว ปลดจะหมากก่อนครับ กอตา เอ๊อะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งครับ มาแล้วครับ ตัวที่สอง ปลาข่อน้อย ไซส์เดียวกันเลย ไซส์พอป่น สองตัวแล้วครับเช้านี้ ไปต่อครับ ฟ้าเริ่มแจ้งออกแล้ว ประมาณตีห้าครึ่งครับ ฟ้าเริ่มแจ้งออกแล้ว ปลาสองตัวนะครับ ลุ้นนำกันต่อ สิได้อีกจักตัวบ่ หลังนี้เหยื่อเบิดครับ ร่อน หลังนี้ก็เหยื่อเบิด หลังนี้ปลาตีเบ็ดอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถูก เดี๋ยวสิย่างเก็บกลับมาเทื่อเดียวเลยครับ ร่อนเบิดครับ หลังนั้นก็เหยื่อเบิด เหยื่อเบิด ฮ้วย มีแต่เหยื่อเบิดเหยื่อเบิดแท้น้อ นี่ก็เหยื่อเบิด ร่อนหมดเลยครับ <coughs> โอ้ย บ่สบายแล้ว มีแต่จามอย่างเดียวแล้ว เหยื่อเบิดครับ อุ๊ย เหยื่อเบิดตลอดเลยครับ ไปต่อครับ ฟ้าแจ้งออกหลายแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วนะครับเบ็ด ไปใส่ไปใส่นี่โอ้นี่บ่ ขอหน่อยครับ โอ้คือหน่อยคักแท้ลูกมันบ่ตัวนี้ ใส่ลูกครับใส่ลูกเจี๊ยบ <laughs> ตัวที่สามครับของเช้านี่ มาเบิ่งผลงานตอนเช้าครับสรุปผลงานตอนเช้า ยามเบ็ดเสร็จละตอนนี้ก็ประมาณหก หกโมงตรงมั้งครับ บ่แน่ใจ เบ็ดยี่สิบห้าหลังครับ ปลาค่อน้อย บ่แม่นสามตัวบ่ รอบเช้าก็ได้สามมื้อคืนรอบมื้อคืนก็ได้สามครับ แต่ละปลาโอ้ ตัวน้อยหลายจนหาบ่เห็น นี่ครับ ปลาค่อน้อยสามตัว พอได้ ป่น เนาะ โอเคครับเสียดายได้ตัวมันถอนคันเบ็ดไปแล้วมัน บ่อยู่นะครับเนาะมันหลุดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะคลิปหน้าจะไปใส่เบ็ดอยู่ทางไหนเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ